สรุปดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนเมษายนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าดวงการงานเนี่ยมาแรงมากๆนะครับโดยเฉพาะดวงของค้าขายนะครับผมการทำธุรกิจการขายของขายอะไรก็ตามเนี่ยนะครับดีมากๆนะครับผมแล้วก็เราจะมีตกในเรื่องของบริวารที่ไม่ค่อยถูกใจเราสักเท่าไหร่ครับเรื่องของการเงินเนี่ยอยากจะแนะนำ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีธนูนะครับผมแล้วก็วันนี้เราอยู่กับพิธีกรในรายการของเรานะครับคุณไม้นั่นเอง
อืม สวัสดีค่ะ
คุณไม้ก็จะมาเป็นพิธีกรนะครับผมคอยถามคำถามของคนทางบ้านให้เราได้ชมกันด้วยนะครับโอเคครับแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มรับชมคำทำนายกันเลยครับผมดวงชะตาเดือนนี้ของชาวธนูนะครับผมการงานการเงินจริงๆมีดวงค้าขายอยู่นะแล้วก็
อืม
ดวงความรักบ้างนะครับ ดวงความรักโอเค
<laughs> อาจารย์อืมโอเค
ดวงความรักคนโสดนี่คือ
อืม
เลยนะโอเคครับผมมาถ้าที่ดูแล้วนะครับผมก็ดวงรวมๆของชาวธนูในเดือนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเด่นเรื่องค้าขายอันดับแรกเลย
ค่ะ
ใครที่ทำธุรกิจเป็นนักธุรกิจทำมาค้าขายขายของขายอะไรก็ตามนะครับผมบอกเลยว่าโหเดือนนี้ปังมาก
อืม อืม
นะครับผมหยิบจับอะไรก็โหออกดอกออกผลเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะครับมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศเข้ามาด้วยนะครับก็ ชาวธนูเนี่ยในเดือนนี้มีโอกาสสูงมากๆนะครับที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะครับผมอาจจะไปค้าขายไปติดต่อค้าขายต่างประเทศหรือบางทีถ้าไปเที่ยวอาจจะได้แบบมีการแวะไปดูงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะอาจจะมีโอกาสทางธุรกิจเกิดขึ้นมาได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็แนะนำว่าเดือนนี้ชาวธนูเดินทางดีนะครับถือว่าดีเลยในเรื่องค้าขายดีแต่ก็จะมีตกในเรื่องของบริวารจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ค่ะ
นะครับผมบริวารจะรู้สึกว่าไม่ค่อยประทับใจไม่ค่อยเป็นที่แบบ
อืมไม่ได้แบบช่วยเหลือขนาดนั้นอืม
ใช่ครับผม เหมือนจะทำอะไรไม่ค่อยถูกใจเราสักเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับก็ต้องเหมือนต้องมานั่งคอยตามแก้ไขปัญหาที่บริวารเราก่อเอาไว้ด้วยนะครับฉะนั้นในเดือนนี้เวลาเรา
อืม
ทำงานเรามีลูกน้องมีอะไรเนาะเราก็อยากจะให้แบบคอยตามเช็คให้ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอย่าเพิ่งปล่อยผ่านไปนะครับหรือว่าพยายาม follow up ไว้ถามลูกค้าก็ได้นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างประมาณนี้นะครับก็จะช่วยได้มากๆนะครับสำหรับคนที่ทำงานนะครับในองค์กรต่างๆนะครับผมในเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะ
อืม
มีงานใหญ่ๆเข้ามาให้เราแบบว่าให้เราได้ลองทำใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆให้เราได้ทำนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแบบ ได้ทดลองงานใหม่ๆได้รับประสบการณ์ใหม่ๆในเดือนนี้นะครับผมเพื่อนร่วมงานก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผมแต่หากว่าใครอย่างที่บอกใครที่มีบริวารก็บริวารก็จะทำงานแบบไม่ค่อยถูกใจเราสักเท่าไหร่นะครับ
อืม
โอเคทีนี้ก็ต่อมาครับผมในเดือนนี้เรื่องของการเงินในเดือนนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค
ค่ะ
ใช้ได้นะครับผมแต่ถามว่ามีรายจ่ายเยอะไหมรายจ่ายมีเยอะเช่นกันนะครับผมเรียกว่าออกแบบออกเรื่อยๆออกเรื่อยๆแล้วก็ดูเหมือนจะเบรกกันไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่
อืม ช้อปปิ้งไหมคะอาจารย์
น่าจะช้อปปิ้งด้วย
เหมือนจะมาจากทางช้อปปิ้ง
น่าจะช้อปปิ้งครับผมเพราะดูแล้วเนี่ย ไม่ค่อยมีเรื่องรายจ่ายที่เป็นแบบเหมือนเรื่องสำคัญสักเท่าไหร่นะครับผมก็มักจะเป็นแบบช้อปปิ้งนะครับแล้วก็การลงทุนดีนะครับลงทุนได้ใครอยากลงทุนเล่นหุ้นอยากเปิดธุรกิจใหม่อะไรเงี้ยก็ทำได้นะครับผมจะเล่นทองซื้อทองเก็งกำไรได้นะครับผมก็อย่าลืมทองของ
อืม
Bangkok Gold ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องของการเงินนะครับจริงๆอยากให้เดือนนี้ให้ชาวราศีธนูนะครับผมลองไปขอพรกับเทพประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวดูนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภกลับมาด้วยนะครับผมท่านจะประทานพรให้นะเป็นเดือนที่แบบว่าเหมือนราศีธนูสามารถ
อืม
connect กับเทพตัวเองได้ดีมากๆนะครับอีกเดือนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ต่อมาครับผมก็จะเป็นดวงความรักคนโสดนะครับผมดวงความรักคนโสดนะครับผมในเดือนนี้บอกเลยว่าเหนื่อยเหนื่อยมาก
โสดแล้วยังเหนื่อยอีกเหรอคะ
โสดแล้วก็ยังเหนื่อยอีกครับผมเพราะว่าคนที่เข้ามาในเดือนนี้จะเจอแต่คนที่เรารู้สึกว่าอะไรกันเนี่ยทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ประมาณเนี้ยนะครับซะส่วนใหญ่แล้วก็คนที่เข้ามาไม่ค่อยถูกใจเรานะครับไม่ค่อยถูกใจไม่เท่าไหร่นะครับยังสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้เราอีกนะครับ
อืม อืม อืม
เรียกได้ว่าถ้าเดือนนี้ ชาวธนูมีคนคุยเนาะยังไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้เป็นอะไรกัน ดูกันอยู่นะครับผมก็โอกาสที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบแปลกๆเขาเหม
อืมื
อนอาจจะแบบเผยท่าแท้ออกมาในเดือนนี้ ว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่
ค่ะ
ก็จะเห็นกันในเดือนนี้นะครับผมโอเคแล้วก็ต่อมาครับผมดวงความรักของคนที่มีคู่แล้ว
อืม
ดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วนะครับในเดือนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะโอเคราบรื่นดีไม่ได้มีอะไรนะครับผมก็จะมีแค่อาจจะมีแฟนเราเป็นคนที่เสน่ห์แรงพอสมควร
อืม
เสน่ห์แรงมากๆครับแล้วก็อาจจะมีคนเข้าหาเยอะเราจะปวดหัวหน่อยนะครับในเดือนนี้แต่ก็เท่าที่ดูแล้วไม่ได้มีเรื่องเกณฑ์ของการทะเลาะแตกหักอะไรเกิดขึ้นในเดือนนี้
ค่ะอืม
นะครับก็จะเป็นเรื่องของการ คิดถึงหึงหวงน้อยใจขึ้นมาประมาณนี้
มีอยู่แล้วเพราะแฟนเรามีเสน่ห์ซะขนาดนี้
ใช่ครับผมแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วนะครับไพ่เนี่ยก็ไม่ได้พูดในเรื่องของการที่แฟนเราจะไปเหมือนกับไปเล่นอะไรกับใครเขานะครับผม
อาแค่มีคนมาชอบเฉยๆอืม
ใช่มีคนมาชอบมีคนมาคุยมีคนมาแบบทำความรู้จักอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายเดี๋ยวเขาก็
ค่ะ
มาแล้วเขาก็ไป
ค่ะ
นะครับผมต่อมาครับก็จะเป็นดวง สุขภาพในเดือนนี้นะครับผมสุขภาพในเดือนนี้นะครับผมก็จะรู้สึกว่า ทั้งเดือนเนี่ยชาวธนูจะรู้สึกว่าเหมือนมีความอืดผอมเกิดขึ้นมา
อืม
นะครับผมมีความคลื่นไส้มีความอืดผอมเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็เหมือนกับระบบย่อยระบบอาหารพวกนี้จะไม่ค่อยดีจะมีโอกาสได้ไปทานอาหารที่อาจจะไม่ค่อยสดเท่าไหร่
ค่ะ
พวกนี้ฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ดูเรื่องอาหารการกินให้ดี
อืม
นะครับทานอาหารที่แบบสดปรุงใหม่นะครับแล้วก็
อืม
อย่าทานอาหารแบบว่าค้างคืนอาหารแสลงพวกนี้ครับก็อาจจะลดลงหน่อยนะครับต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของการทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้นะครับ ในเดือนนี้ก็ มีดวงเสี่ยงโชคอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากถ้าใครที่คิดจะเล่นก็ เล่นได้นะครับผมแต่ก็ไม่แนะนำให้เยอะเท่าไหร่
พอประมาณค่ะ
พอประมาณดีกว่าครับผม เพราะว่าไม่ได้ดวงเสี่ยงโชคไม่ได้แบบว่าพุ่งแรงสักขนาดนั้นนะครับทีนี้การทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้ของชาวธนูเนาะอยากจะแนะนำให้ชาวธนูนะครับผมจริงๆไปขอพรไปไหว้
ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
เทพประจำตัวเทพที่นับถือเนี่ยถ้าใครที่ไม่ได้ไปไหว้นานแล้วเดือนนี้อยากจะให้แวะเวียนไปไหว้บ้างเพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยชาวราศีธนูเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารคอนเนคกับเทพประจำตัวเนี่ยได้ง่ายมาก
อืม อืมอืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่เขากลับไปขอพรไปไหว้บ้างไปอะไรบ้างเนี่ยจะทำให้เหมือนได้โชคได้ลาภกลับมานะครับผมการค้าขายการอะไรก็จะดีขึ้นปังขึ้นนะครับมีคนเอาโอกาสดีๆมาให้เยอะขึ้นนะครับผม
ค่ะ เดือนนี้สัญญาณแรงต้องติดต่อหน่อย
ใช่ครับผมเป็นเดือนที่แบบต้องกลับไปไหว้นะครับผม โอเคสรุปดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนเมษายนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าดวงการงานเนี่ยมาแรงมากๆนะครับโดยเฉพาะดวงของค้าขายนะครับผมการทำธุรกิจการขายของขายอะไรก็ตามเนี่ยนะครับดีมากๆนะครับผมแล้วก็เราจะมีตกในเรื่องของบริวารที่ไม่ค่อยถูกใจเราสักเท่าไหร่ครับเรื่องของการเงินเนี่ยอยากจะแนะนำให้ชาวธนูไปกลับไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพประจำตัวนะครับก็จะได้รับโชคลาภกลับมานะครับดวงความรักคนโสดในเดือนนี้นะครับก็จะเป็นดวงที่จริงๆอยากให้คนโสดอยู่เฉยๆเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะเจอแต่ดับเหมือนอารมณ์แบบอะไรอะไรก็ไม่รู้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็คนที่คุยอยู่นะครับผมที่เหมือนจะน่ารักแต่เดือนนี้ก็กลับกลายเป็นแบบว่าเหมือนเผยธาตุแท้ออกมาทำให้เรารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต่อมาครับผมก็จะเป็นดวงความรักของคนที่มีคู่นะครับอันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับจะมีแค่แฟนเราคนรักเราที่เสน่ห์แรงมากๆนะครับทำให้มีคนเข้ามาแบบเข้าหาคนเยอะนะอาจจะทำให้เกิดการน้อยใจหึงหวงเกิดขึ้นได้ครับแล้วก็สุขภาพในเดือนนี้นะครับผมก็ระมัดระวังเรื่องอาหารการกินให้ดีครับผมโอกาสที่จะเจอพวกอาหารเป็นอาหารไม่ย่อยอาหารเป็นพิษอาหารที่แบบว่าไม่ค่อยสดไม่ค่อยดีนะครับผม ก็จะมีสูงนะครับดวงเสี่ยงโชคในเดือนนี้มีบ้างแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็การทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้นะครับก็ไหว้ได้ทุกองค์เลยนะครับผมกับเทพประจำตัวของเรานะครับใครที่ไม่ได้ไหว้ก็แนะนำให้กลับไปไหว้ดูครับผมก็จะดีมากๆครับก็จบไปแล้วนะครับกับคำทำนายของดวงชะตาชาวลัคนาราศีธนูนะครับผมประจำเดือนเมษายนนี้นะครับก็สำหรับใครที่ดูจบแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขออวยพรให้ทุกคนนะครับผมประสบความสำเร็จนะครับผมในหน้าที่การงานนะครับแล้วก็การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะครับผมขอให้ได้สมหวังอย่างที่ทุกคนต้องการเลยนะครับแล้วก็ขอให้สงกรานต์นี้นะครับผมกลับไปหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ขอให้ได้โชคได้ลาภกลับกันมาทุกคนเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ